สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า กระผมนายมงคลอยู่โต เป็นผู้รายงานข่าวครับ วันนี้ผมจะนำข่าวสาระดีๆ มานำเสนอให้กับพี่น้องเรา ชาวเขตเทศบาลเมืองลพบุรี และชาวจังหวัดลพบุรี ได้รับทราบข่าวสาร ข้อมูลของทางเทศบาลเมืองลพบุรี ดังต่อไปนี้ครับ เทศบาลเมืองลพบุรี และกรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืช ร่วมกันจับลิงที่หลุดออกจากกรง สามารถตามกลับมาได้แล้วกว่า 150 ตัว เชื่อมั่นจะตามกลับมาได้ ทั้งหมดภายใน 1-2 วันนี้ ขณะที่นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี แจ้งหากประชาชนได้รับความเสียหายจากลิง เทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมดูแลเยียวยารับผิดชอบ สำหรับความคืบหน้าล่าสุด กรณีลิงกว่า 200 ตัว หลุดจากสถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรี ตำบลโพธิ์ข้าวต้น อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี โดยตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่ 18 พฤศจิกายน 2567 ทางเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรี เจ้าหน้าที่งานรักษาความสงบเรียบร้อย เทศบาลเมืองลพบุรี เจ้าหน้าที่ของสถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรี ได้ร่วมกันต้อนจับลิงที่หลุดกลับเข้ากรงดังเดิม จากนั้นในช่วงบ่ายของวันเดียวกัน นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี พร้อมด้วยนายอนิศักดิ์ภูสิทธิ์วงศานุยุทธผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 1 สาขาสระบุรี ได้บูรณาการร่วมกันโดยเจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจจับลิง จากเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาสมโพธิอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี ร่วมกับงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลเมืองลพบุรี งานรักษาความสงบเรียบร้อย เทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมด้วยอุปกรณ์ครบมือ ทั้งกรงดักขนาดใหญ่ รวมถึงกรงเล็กอีกจำนวนกว่า 10 ใบ พร้อมด้วยปืนอัดลมสำหรับยิงลูกดอกยาสลบจำนวน 3 ชุด เพื่อเร่งดำเนินการติดตามจับลิงที่เหลือกลับเข้ากรงให้ได้โดยเร็ว โดยล่าสุดเจ้าหน้าที่ได้ใช้ข้าวโพดสดและผักสด ผลไม้มาเป็นเหยื่อล่อ และสามารถดักจับลิงที่หลุดออกไปกลับคืนมาได้แล้วกว่า 152 ตัว จากที่หลุดไปกว่า 200 ตัว ซึ่งการทำงานร่วมกันเป็นการแบ่งพื้นที่ในการติดตามลิงในรัศมี 500 เมตร จากสถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรี ทั้งนี้นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี กล่าวว่าสถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรี ณ ปัจจุบันมีลิงอยู่ร่วมกันประมาณ 2,500 ตัว โดยแบ่งออกเป็น 6 กรงขนาดใหญ่ ตั้งแต่ 250 ตัวถึง 400 ตัว ส่วนลิงที่หลุดในครั้งนี้ เป็นลิงในกรงที่ 3 ซึ่งปกติจะมีลิงอยู่ร่วมกันกว่า 350 ตัว แต่มีลิงจำนวนหนึ่งแหกกรงหลบหนีออกไปได้ และพากันออกไปตามรอยแยกของกรงประมาณกว่า 200 ตัว ตั้งแต่ช่วงเย็นของวันเสาร์ที่ 16 พฤศจิกายน 2567 เนื่องจากมีตาข่ายเก่าของกรงลิงเดิมที่ก่อสร้างมาแล้วก่อนหน้า 6-7 ปี ทนแรงโยกของลิงไม่ไหว ได้ชำรุดหลุดออกเป็นช่องทำให้ลิงในกรงหลุดออกไปได้ โดยได้ออกไปเพ่นพ่านบนถนน ปีนป่ายเข้าบ้านเรือนประชาชนใกล้เคียง ซึ่งมีพื้นที่ที่อยู่ติดกับสถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรี โดยขอให้ประชาชนอย่าได้วิตกกังวล เพราะฝูงลิงยังคงป้วนเปี้ยนอยู่รอบๆกรงลิง และพยายามจะกลับเข้ากรงด้วยตนเอง เพื่อมาหากินอาหารในกรงเหมือนเคย ไม่ได้หลุดไปไหนไกลนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรียังกล่าวต่อด้วยว่า หากประชาชนในพื้นที่ได้รับผลกระทบจากลิงที่หลุดออกไป และไปสร้างความเสียหายให้กับประชาชน ทางเทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมดูแลเยียวยารับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้น ตามสภาพความเป็นจริง ส่วนกรงลิงที่ชำรุดเสียหาย เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองลพบุรีได้ซ่อมอุดรอยรั่วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะที่นายอดิศักดิ์ภูสิทธิ์วงศานุยุทธ ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 1 สาขาสระบุรี กล่าวว่าขณะนี้กรมอุทยานได้จัดทีมเฉพาะกิจที่มีความสามารถในการจับลิงร่วมกับเทศบาลเมืองลพบุรี โดยคาดว่าภายใน 1-2 วันจะสามารถตามจับลิงกลับมาได้ครบทุกตัว เนื่องจากมีลิงจำนวนมากที่หลุดออกมาในรอบนี้ จึงต้องขอความร่วมมือประชาชนที่เห็นลิงหลบซ่อนตามบ้านเรือน หรือสวนของชาวบ้าน สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่กรมอุทยานได้ที่สถานอนุบาลสัตว์ หรือที่สวนลิงได้ทุกเวลา
คือณเวลานี้นะฮะกรงเนี่ยต้องพูดให้ปรับความเข้าใจให้ประชาชนแจ้งประชาชนรับทราบก่อน การที่ลิงหลุดเนี่ยนะตอนนี้หลุดเยอะกว่าทุกครั้งทุกครั้ง 30-40 ตัวก็เก็บเข้ามาหมดเก็บเข้ามาหมดตอนนี้ลิงอยู่กับ สวนสถานอนุบาลสัตว์เนี่ยนานแล้วพออยู่นานแล้วเนี่ย มันก็เป็นผลดีกับการดำเนินการนะการบริหารจัดการลิงที่อยู่ในกรงแล้วก็อยู่ในพื้นที่ของเรา นะลิงเนี่ย ครั้งเนี้ยเป็นหลุดที่เยอะที่สุดก็ประมาณ200กว่าตัว แทบจะหมดกรงแรกเลยแต่ถามว่าเป็นไงบางทีข่าวออกไปเนี่ยหรือลงโลกโซเชียลออกไปเนี่ยมันรุนแรงว่าลิงไปนู่นไปนี่ไม่มีหรอกครับ เพราะลิงหลุดวันเสาร์ผมก็รีบมาแล้ววันอาทิตย์ผมก็มานั่งผมยังนั่งคุยกับสสตรงหน้ากรงเลยลิงที่หลุดไปทั้งหมดยังมานั่งล้อมตัวผมอยู่เลยผมก็ยังเอาอาหารส่งให้มันไม่ได้รุนแรงอย่างที่เป็นถึงขนาดนั้นแล้วผมแค่วันเดียวเนี่ยนะตอนนั้นประสานกรมยามไม่ได้เพราะมันเป็นเสาร์อาทิตย์ เราก็ดำเนินการจับเองอะไรเองวันแรกก็จับได้60กว่าตัวรวมทั้งวันนี้ด้วยก็ประมาณ100ตะกี้เนี่ย125ก็130-40แล้วล่ะหลุดไป200กว่าตัวนี่ขนาดเราไม่ใช่มืออาชีพนะแต่ตอนนี้มืออาชีพมาแล้วเพราะมันติดเสาร์อาทิตย์วันนี้วันจันทร์ก็กรมยานมาช่วยแล้วผมว่าแป๊บเดียวก็หมดไม่เกิน2วันก็น่าจะหมดเพราะไม่ได้ว่าจับ อะไรนะเพราะลิงมันอยู่แล้วมันไม่ไปไหน ลิงหลุดก็อยู่แถวนี้แหละให้หลุดยังไงอยู่แถวนี้บางวันผมบอกผมนั่งคุยกับท่านสสมาตรวจเยี่ยมว่าเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างลิงก็มานั่งอยู่ใกล้ๆผมนี่แหละไม่ได้ไปไหนผมก็ยังส่งอาหารให้มันเลย นะแต่บางทีตื่นออกมาทีแรกเลยมันอาจจะตื่นออกหลุดออกมาแล้วมันตื่นก็วิ่งไปตรงนู้นตรงนี้แต่สรุปแล้วก็ย้อนกลับมาที่เขาให้อาหารลิงนี่แหละเพราะมันอยู่นานแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเลยแจ้งให้พี่น้องประชาชนรับทราบว่าตรงนี้ไม่ต้องตื่นตระหนกครับตอนนี้จับมาได้แล้วผมว่าตะกี้ที่เขาแจ้งมาตอนสักพักใน120 125แต่ตอนนี้น่าจะได้สัก130 140แล้วล่ะก็แล้วตอนนี้มืออาชีพมาแล้วนะผมว่าเผลอๆวันสองวันนี้ก็คงจบแล้วล่ะเพราะลิงไม่ไปไหน นะเลยแจ้งให้พี่น้องประชาชนรับทราบเพราะการบริหารจัดการเนี่ยตอนนี้ยิ่งลิงเยอะขึ้นกรงของเราทำมานานแล้ว 6-7 ปีแล้วเนี่ย มันก็มีเสื่อมสภาพบ้างอะไรบ้างแต่ผมก็ปรับปรุงนะตอนนี้ให้ผู้รับเหมามาปรับปรุงใหม่แล้วกำลังทำอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรื่องที่จะหลุดเนี่ยมันก็เป็นเหตุสุดวิสัยแต่ว่าเราก็พยายามนะพยายามแต่บางคนเอาภาพที่ลิงตื่นตระหนกออกไปลงมันจะทำให้เสียหายแต่ที่จริงอะ ภาพที่ลิงมานั่งอยู่กับผมในข้างนอกกรงนะนั่งล้อมผมให้อาหารเนี่ย ภาพนี้มันไม่ออกไปถ้าภาพนี้ออกไปมันก็จะสยบสิ่งที่พูดเลอะเทอะไปเงี้ยนะได้ เพราะว่าลิงไม่ได้ไปไหนนะแล้วก็ไม่ได้เพราะผมไปให้อาหารอยู่ประจำเนี่ยมันเห็นแค่ผมเดินเข้ามามันก็ตะโกนเรียกมันก็กลับแล้วมันก็กลับแล้วไม่มีอะไร อย่างกรงข้างหลังเนี่ย อันเนี้ยกรงแข็งแรงอันนู้นทำมา 6-7 ปี 7-8 ปีแล้วเนี่ยมันก็มีตำหนิมั่งกรงเก่ามั่งที่แต้มไว้มันแต้มไม่สนิทมั่งอะไรบ้างแต่ไอ้กรงที่เราทำใหม่4กรงเนี่ยเรามีแผ่นทับ พอมีแผ่นทับนะให้กระชากให้ตายไงก็ไม่หลุดหรอกเนี่ยอยู่มาก็ไม่หลุดแล้วก็ลิงก็ไม่ได้สร้างปัญหาอะไร เราให้อาหารเขาครบมื้อ คนกิน3มื้อลิงกิน5มื้อกินตลอดเวลาแต่ถามว่าเป็นไรไหมเดี๋ยวเราค่อยๆแก้ไขปัญหาจัดการเอามาใหม่ๆเราก็คงจะไม่ค่อยรู้เรื่องต้องอาศัยทางกรมอุทยานช่วยดูแลช่วยอะไรช่วยแนะนำอะไรต่างๆพอนานวันเข้าไปมันก็ซึมซับไปเองก็ดูแลลิงได้ผมว่าดีนะแต่ว่าต่อไปภายภาคหน้าจะมีปัญหาเรื่องอาหารหน่อยแค่นั้นแหละยิ่งมากค่าใช้จ่ายยิ่งสูง ตอนนี้ยังไม่ได้เบิกอะไรเลย นะเพราะฉะนั้นก็ฝากแล้วกันแล้วก็ ไหนๆพูดให้ฟังแล้วก็ขอ แจ้งให้พี่น้องคนไหนที่แล้วแต่ที่จะมีนำอาหารมาให้ ยินดีนะครับแล้วก็ขอเป็นอาหารอย่างเดียวเงินสดอะไรเราไม่รับ อาหารมาแล้วก็จะมีเจ้าที่พาเข้าไปในกรงด้วยให้กับมือเลยก็ได้นะตอนนี้เพราะงบประมาณเรายังไม่ได้ทำเบิกอะไรแม้แต่บาทเดียวเพราะตอนนี้มันก็เรื่องสาหัสสากรรจ์นะตอนนี้ประมาณกลมๆ 2,500 ตัว 2,500 ตัวก็วันละ 50,000 บาท 20 บาทต่อตัวต่อวัน แล้วตอนนี้พอกรงเสร็จเราจะจับอีกประมาณผมว่า 700-800 ตัวหรือ 1,000 ตัวสตาร์ทเนี่ยถ้ากดก็ไป 3,500 หรือ 3,000 ตัว 20 บาทถ้า 3,000 ตัวก็วันละ 60,000 ถ้า 3,500 วันละ 70,000 ท่านคิดดูเป็นเงินมหาศาลนะ มันก็เลยแจ้งไว้ว่าถ้าคนไหนมีจิตศรัทธาจะนำอาหารพืชผักผลไม้หรือไม่มีตังซื้อไปตัดกฐินข้างๆถนนมาเอามาให้เราก็ยินดีแล้วนะก็ฝากด้วยนั้นเดี๋ยวขอให้ทางกรมอุทยานเนาะช่วยสื่อสารต่อจากผมทีเพราะเราไม่ใช่มืออาชีพ
สำหรับที่ลิงที่หลุดไปอาจจะส่งผลกระทบกับบ้านเรือนประชาชนตอนนี้ดูแลเขายังไงบ้างครับ
คือณเวลาเนี้ยทางกรมอุทยานมาเนี่ยคือณเวลาเนี้ยเขาวางแผนกันลิงที่ไม่ไปไหนอยู่ในส่วนที่อยู่ในรอบๆกรงเนี่ยเทศบาลจะเป็นคนดำเนินการแต่กรมอุทยานเนี่ยเขาเป็นมืออาชีพเขาก็จะออกไปสำรวจตรวจตาข้างๆที่อยู่ยังไม่กลับมาเนี่ยข้างๆแต่ส่วนน้อยแล้วนะเพราะเราจับไป100 กว่าตัวแล้วส่วนน้อยแล้วแต่ว่าบางตัวมันก็มีตื่นไปบ้างอะไรบ้างตอนนี้ไปโรงพักก็ จับจากโรงพักมาได้เยอะแหละนะเขาก็ไปเข้าไปในบ้านพักตำรวจนะไปจับมาได้เยอะพอสมควรแต่ตอนนี้ก็เลยเดี๋ยวทางกรมอุทยานก็แนะนำกันแล้วว่าเดี๋ยวรอบนอกเนี่ยที่ไปตามบ้านคนบ้างมีหลุดไปบ้างอะไรไปบ้างเนี่ยกรมอุทยานจัดการเองแต่ในรอบกรงเทศบาลจัดการ
ในเรื่องของความเสียหายล่ะครับดูแลเขายังไงครับ
คือความเสียหายคงไม่มีหรอกเพราะออกไปมันก็แค่ออกไปวิ่งด้วยความตื่นตระหนกแล้วก็อยู่แถวนี้ความเสียหายไม่มีแต่ถ้ามันมีความเสียหายเข้ามาแจ้งว่าลิงไปทำอะไรท่อไปแตกไปงัดสายโทรศัพท์ไปด้วยก็มาแจ้งเทศบาลได้เทศบาลก็จะดูแลตามความจริงอะเนาะแต่ว่าที่ดูแล้วตอนนี้ความเสียหายรุนแรงไม่มี เดี๋ยวก็ขอให้กรมอุทยานเนาะช่วยพูดอะไรที่มัน เกี่ยวกับลิงหลุดบ้างหรือเกี่ยวกับสื่อสารมวลชนการสื่อสารออกไปให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเพราะเราทำงานร่วมกันสองหน่วยงานทำงานร่วมกันมานานแล้ว แล้วก็เราก็ไม่ใช่มืออาชีพก็ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนี่แหละ
ครับจริงๆในส่วนของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเองเนี่ยเราดำเนินการร่วมกับทางเทศบาลมาตลอดนะครับตั้งแต่มีการจับลิงเฟสแรกที่ในตัวเทศบาลเมืองลพบุรีนะและประสานงาน ร่วมกันมาตลอดเมื่อวานเนี่ยผมได้รับแจ้งจากทางสื่อมวลชนบางท่านโทรมาหาผมนะฮะว่ามีลิงหลุด แต่เนี้ย ตอนที่โทรมาเนี่ยนะครับผมก็ยังไม่ได้ประเมินสถานการณ์เมื่อเช้าก็เลยรีบเข้ามาด่วนเลยนะครับ พอมาถึงในพื้นที่จริงๆเนี่ยปรากฏว่าทราบจากทางเทศบาลว่าจับไป100 กว่าตัวแล้วนะครับแล้วผมเดินดูสภาพกรงเนี่ยลิงก็จะนั่งอยู่รอบๆไม่ได้ไปไหนไกลเลยนะครับแล้วก็ยังไม่ได้สร้างความเสียหายอะไรกับพี่น้องประชาชนข้างๆเลยนะครับและยังไม่ได้ข่าวด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยขอเรียนยืนยันว่าในเคสของลิงที่เรานำมา อนุบาลไว้ที่ สถานอนุบาลลิงเมืองลพบุรีเนี่ยนะครับเป็นลิงที่ทางเทศบาลเนี่ย ดูจากสภาพกรงและอะไรเนี่ยสภาพแวดล้อมเนี่ย ทานอาหารอย่างครบถ้วนนะฮะแล้วก็มีสวัสดิภาพสวัสดิการที่ดีนะครับแล้วก็ทางเทศบาลก็จะประสานเจ้าที่กรมอุทยานเนี่ยเพื่อมาตรวจดูแลสุขภาพอยู่ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของอาหารการกินสวัสดิภาพสวัสดิการผมขอยืนยันเลยว่าทุกอย่างอยู่ในเกณฑ์ดีทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยเรามีโครงการที่จะดำเนินการร่วมกันต่อในเฟสต่อไปนะครับเพราะว่าทราบว่ายังมีส่วนที่เหลืออยู่แล้วก็ตอนนี้ทางเทศบาลเองเนี่ยได้มีการสร้างกรง กำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้างนะครับแล้วก็มีอาณาเขตบริเวณที่ใหญ่มากก็จะมีการเคลื่อนย้ายลิงที่อยู่ในกรงตอนนี้ไปอยู่ในสถานที่แห่งใหม่ซึ่งอยู่ใกล้เคียงกันนะครับซึ่งหลังจากที่มีการย้ายไปเนี่ยผมมั่นใจเลยว่าสวัสดิภาพสวัสดิการของลิงเนี่ยจะดีขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็กรณีที่ พบ เห็นลิงบางส่วนที่ยังหลุดออกไปหรือว่ายังไม่ได้จับแล้วสร้างความเดือดร้อนเนี่ยก็ประสานมาทางกรมอุทยานแห่งชาติได้นะเพราะว่าเรามีทีมจับซึ่งมีอาชีพอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ในต่อไปเนี่ยในการแก้ไขปัญหาลิงเมืองลพบุรีเนี่ยก็คาดว่าจะเป็นโมเดลให้กับที่อื่นด้วยนะครับ
ก่อนจากกันวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า และต้องขอกราบขอบพระคุณนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน และพบกันใหม่ในช่วงข่าวต่อไป สวัสดีครับ